พี่ยุ้ยคนสวย <laughs>
เอาเฮ้ก็
อ่าจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน
เอาอีกก้อยเอาเอา
ดัมมี่
ดัมมี่มานี่แล้ว
แสนรู้แสนรู้เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นแสนรู้แล้ว แสนรู้แสนรู้
เอาเร็ว
มานี่แล้วอันนี้สาวยุ้ยค่ะ
เนี่ย มาเร็วเอาอีกก้อยเอาเฮ้
อ่ะยุ้ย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 
มาเร็ว
สาวยุ้ย
สาวยุ้ยสาวยุ้ยสาวยุ้ย
ผมไม่มีไม่มีใครอยากกินเลยนี่
ไม่ถอดน้องไม่ถอดถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อแล้วนะ ยุ้ยอ่ะ ได้ได้ฉายาใหม่ สาวน้อยขี้งอน <laughs> สาวน้อยขี้งอน มา สวัสดีค่ะสวัสดีครับ น้องอาบน้ำอยู่นะครับวันนี้ก็มาทานจังหวะน้องอาบน้ำพอดี พี่เดี่ยวก็ลาอาบน้องให้น้ำให้อาบอาบน้องให้น้ำอ่ะอาบน้ำให้น้อง
บนหน่อยบนหน่อยบนให้ฟังหน่อย สวัสดีค่ะ
เนาะ งอนอะไรคะ ไม่รู้งอนทุกเรื่องเลย พี่ยุ้ยงอนทุกเรื่องเลย เอาไหมนี่ เอายุ้ยไม่เอาเอาให้แสนรู้แล้วกันแสนรู้ จ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อนเร็ว ไม่ได้ยิน จ้าก่อนดัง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 จ้าดังดัง น้องไปอาบน้ำมานะครับ วันนี้พระครูมาสุดช้างพระครูไม่ได้มาครับน้องบาสมาคนเดียวครับวันนี้มากับพี่ๆครับ มามากับว่าที่แม่อุปถัมภ์ให้กับแสนรู้นะครับ อ่า นะ ป้อน ป้อนน้อง <laughs> อืม
เอาข้าวมา
มี มีคนขี้งอนอยู่นี่หนึ่งเชื่อครับ ขี้งอนนะเรื่องเมื่อกี้ป้อนนี่ไม่ยอมกินเลยนะ อ่าเดี๋ยวให้ อ่า เอฟ ซี นะครับมาเที่ยวหาน้องนะครับ
This one asked too. Let's go. This, this one. Yeah.
<laughs> น้องน้องกลัว
แล้วเขาก็ไปใกล้ๆสิ
อืม
เอาเอา
Which one do you want to give?
นู่นนู่นนู่นเรียกนิ้วกวักหาน่ะ
อ่า อ่า แต่รู้ขอบคุณหน่อย ขอบคุณจ้าก่อน ขอบคุณจ้าก่อน <laughs> พี่ออสสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องเพชรอยู่อยู่เชียงใหม่ครับ ได้เปิดให้ เอฟ ซี เที่ยวน้องยังเปิดแล้วครับผมสามารถมาเที่ยวหาน้องได้นะครับวันนี้ เอฟ ซี มาเที่ยวหาน้องเยอะมากๆครับวันนี้ อ่า เยอะนะ เอฟ ซี มาเที่ยวหาน้องเยอะครับวันนี้ แสนรู้โบหาย อ๋อนี่ไงว่าจะซื้อกระดิ่งมาให้ยุ้ยลืมเลย ไม่เป็นไรวันวันหน้าวันหน้าวันหน้าค่อยซื้อ วันนี้มาแบบรีบๆครับ <laughs> วันนี้พระครูมาสวนช้างเราไม่ได้มาครับวันนี้พระครูไม่ได้มานะครับ จะแวะไปช่วงสงกรานต์ค่ะ ได้เลยครับผมมาเยี่ยมน้องๆได้ครับมาหาน้องๆได้ สวัสดีคนสวยนานขี้เกียจละพักง่วงละ อืม เสียงไซเดอร์มี่แสนรู้น้องยุ้ย น้องไม้สวัสดีครับพี่พี่กุยสวัสดีครับ สองสาวเพิ่งอาบน้ำมาครับอารมณ์ดีอ่ะ <laughs> ยกไปบน อ่าได้โบแล้วได้โบแล้ว โบสีแดงเชียว เนี่ยน้องได้โบแล้วครับทุกคน เอาแล้วของยุ้ยไม่มีเหรอ ของยุ้ยหาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่บาสซื้อมาให้ นะ สวัสดีน้องไม้สวัสดีครับ พี่โอเสริมสวยให้แล้ว อันนี้บิดรถมาจากเชียงใหม่ครับ ใช่ของน้องยุ้ยหายครับ อ๋อ F พี่โอ๊ต เอฟ ซี บอกว่า น้องยุ้ยนั่ง bye bye น่ารัก ทำได้ไหมทำได้ไหม นั่งแล้วก็ bye bye เนี่ย หมอไม่ให้ทำโอเค เพื่อสุขภาพของน้องนะครับคุณหมอยังไม่ให้ทำ <laughs> แต่เพราะว่ามันต้อง เพราะเพราะมันต้องลงน้ำหนักโอเคครับผมขอบคุณพี่โอ๊ตครับ น้องมาศูนย์มีโปรเจกต์ซื้อเสื้อลายดอกให้ควาน แจ้งท่านพระครูได้ราคาได้ครับผม <coughs> เดี๋ยวยุ้ยงอนนะ เมื่อกี้ก็งอนไปนะ วันนี้ เอฟ ซี เยอะครับผมก็จะเป็น ชาวต่างชาตินะครับนักท่องเที่ยวครับ
มันพูดว่าจ้า ขอบคุณค่ะ
ยอมรีบไปไหนกันไหมครับ รีบไปไหนกันไหม ไม่ไม่ทำไม มาป้อนน้องๆได้นะครับ คนเยอะอยู่ใช่ไหม แล้วอีกแป๊บนึงเดี๋ยวน้องก็มานี่เลย
เขาเขาแบบมาแบบ ขอกินหน่อยได้ไหมเขา
ตัวนั้นไหนวัด ตัวหนึ่ง
เอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อยู่กลาง
ไม่แน่ใจนะว่าชื่ออะไร ควานเขาน่าจะไม่มา ถ้าควานไม่มา
ปล่อยเลย
มัดไว้นั่นนะครับมีหลักนะครับ
ตากแดดนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็น่าจะมีไม่รู้เหมือนกันนะ แต่สองตัวนี้ก็ลงไปกินนู่นนั่นแหละ กินยา ลูกสาวมีคนมาหาเยอะเยอะจริงครับดู <laughs> สวัสดีครับเมย์สวัสดีครับ พี่เฟรมสวัสดีครับลูกสาวพี่เฟรมนั่นนี่ <coughs> ทุกคนน้องบาสมีเรื่องจะประชาสัมพันธ์ครับสำหรับท่านใดนะครับประสงค์อยากจะเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ช้างนะครับพ่อแม่อุปถัมภ์ช้างสามารถทักหาเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางได้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ศูนย์ช้างได้เลยโดยแจ้งความจำนงความประสงค์นะครับว่าขอเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์น้องๆนะครับ เดือนละห้าร้อยบาทครับผมเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์น้องเดือนละห้าร้อยบาทนะครับสามารถทักไปที่เพจศูนย์ช้างได้เลยนะครับ น้องบาสจะไปหาลูกสาวพี่หรือเปล่าอีกสัก อีกสักแป๊บ <laughs> ก่อนจะกลับจะแวะไปหาครับพี่กุยครับผม เนี่ยน้องยุ้ยไม่มี <laughs> น้องยุ้ยไม่มีเพราะว่าขนขนข้างบนเขามีนิดเดียวเองของน้องยุ้ยอะครับแต่ของแสนรู้อะยาวเชียวเห็นได้ชัดเลยครับ <laughs>
แมสออกกันลูก หูจักว่าเป็นมัน
น้องบาสขอนั่งบ้าง <laughs> ไม่ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะเนี่ยใช่ครับวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับผม ขอบคุณสำหรับดาวครับผมขอบคุณครับ พ่อยุ้ยชื่อเดียวครับใช่ครับพี่เดียวครับผมพี่เดียวกับพี่โอ๊ตนะครับ <coughs> ยุ้ยผมน้อย ใช่น้องยุ้ยผมน้อยครับผม อ่า <laughs> คาดหัวเอา <laughs> ต้องสั่งทำพิเศษนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องสั่งทำแบบไซส์พิเศษอะ ก็ประชาสัมพันธ์อีกรอบสำหรับท่านใดนะครับประสงค์อยากจะเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์น้องๆนะครับเดือนละห้าร้อยบาทนะครับสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะครับ อืม เดี๋ยวหาที่คาดผมไปให้เลย วัดหัวไหมได้โอเค แต่ให้พี่เดียววัดหัวนะ <laughs> เขาจะหาที่คาดผมมาให้น้อง <laughs> กระดิ่งกระดิ่งว่าจะซื้อมาอยู่ครับแต่ว่าลืมวันนี้ลืมจริงๆครับ ดึงออก อ๋อ ความเป็นจริงน้องน้องมีโบนะครับแต่ว่าน้องไม่ชอบน้องดึงออกครับทุกคน ที่จริงโบแดงคู่กันใช่ไหมอืม โบสีทองด้วย โอ้แต่น้องดึงออกครับ <laughs> พี่เดียวบอกว่าน้องดึงออกน้องไม่ชอบนะครับ โบโดนหน่อยไปหน่อยนะเจ้าก็ว่าครับต้องเอาแบบ ใหญ่ๆหน่อยเนาะ น้องกำลังครับน้องไม่ชิน หันตูดให้ละ มีคนหันตูดให้แล้ว เธอจะหันสะโพกใหญ่ๆของเธอมาทางนี้ไม่ได้นะ เธอเป็นสาวนะยุ้ย น้องยุ้ยต้องโบใหญ่ค่ะต้องขออ๋อ พี่โอต้องเสื้อตระกูลแสนใส่วันนั้นไปแล้วครับผม <laughs> ยุ้ยเป็นสาวข้าว บันท้ายเธอช่างใหญ่นัก อืม เหมือนใบบุญชอบดึงโบเมื่อกี้ก็ติดให้น้องสอง ฮะ วิสาเข้าไปให้เลย <laughs> กระดิ่งยุ้ยน่าจะรอไม่นางฟ้าหนูนาอ๋อถ้าพี่หนูนารอไหมงั้นก็รอให้คุณหนูนามาอันนี้ดีกว่า ถ่ายรูปไหมพี่ได้นะได้ครับผม น้องมาโชว์ตัวทุกวันไหมครับทุกวันครับนอกจากว่า เอ่อทุกวันครับช่วงนี้ทุกวัน
สวยนะปลาบอกมาสักทีนะ เนี่ยเนี่ยโมกปลามอง
อ่ะเดี๋ยวเอาจ้าก่อนจ้าก่อน
ให้พ่อก่อน เอาให้พ่อ ให้พ่อก่อน เอาให้พ่อสิไม่ให้พ่อขึ้น
อืม
สบายแล้วนะลูก ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
ใช่คนไทยรักช้างครับ สำหรับท่านใดนะครับประชาสัมพันธ์ท่านใดอยากเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์น้องๆนะครับอยากเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นช้างตระกูลแสนนะครับหรือว่าช้างที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างแห่งนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจอนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะครับ โดยเดือนละห้าร้อยบาทนะครับ ยุ้ยชอบกักตุน เอาหมดแล้วตึงตะกัน ขออันนึง
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
ขออีกอันนึง
เต็มเลย
อ่าบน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 ได้ไหม บนได้ไหม บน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  บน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  บนก่อน
ยุ้ย
เอออ่ะ
น้องยุ้ย ใช่ป่ะลูกใช่ยุ้ยเปล่า
อ่าพี่เสือมาฝั่งนี้ครับ นี่ดัมมี่อยู่นี่แสนรู้
อยู่นี่อยู่กับดัมมี่ไปเลยนะ
แล้วยุ้ยเสียงมันหาเลย เขาบอกว่ายุ้ยเสียงมันหาเลยอ่ะ
ตัวยาวนั่นคือ สักลิงก็เลยไม่ได้เห็นเลย
บน
อ่าข้าก่อน
บนข้า
อ๋อ
ค่ะเขาไม่ได้ให้เราค่ะ
ข้ากันเสียง
ค่ะ
เกี่ยวอยู่ครับ
น้องกำลังเคี้ยว
บน
พ่อกับแม่เหรอช้างเล็กใช่ไหมโรงพยาบาลช้างข้างล่างเขาไม่ได้พามาถึงนี้เลยเหรอ ทำไม
โบแดงน่ารักจังที่จริงมีคู่นะครับแต่ว่าน้องพี่ยุ้ยของเรา ไม่ไม่ชอบติด พี่ยุ้ยแกะออก พี่เสยตอนนี้ พี่ พี่ต้องค่อยๆให้เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้แมว อาจ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าจ้าจ้า จ้า
นี่ อันนี้ว่าที่ว่าที่ลูกสาวพี่สุยอีกคนหนึ่งนะครับ
ดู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 ปลายกระดิกเยอะสวย มามามา
อืม โอ้โห เยอะเลย แกเอางี้ต้องใส่พี่คาดไปเลย อืมยุ้ยแนวลูกสาวกำนันส่วนแสนรู้แนวลูกคุณหนู ก็ว่า อืม อยากให้สองนางเข้าแก๊งปลาหิน แก๊งปลาหิน <coughs> วันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวหาน้องๆเยอะเลยนะครับให้พี่สุยเลยพี่สามเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
พี่สามเลย
เพื่อคนในไลฟ์เร็ว มึงไงหยิบไปหยิบไปให้เขา
เดี๋ยวถือไลฟ์ให้
เออหยิบไปหยิบไป
ไม่เป็นไร
พี่ถือให้
ต้องสวยเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องให้น้องเข้าไปก่อน
เอาเลย เออเออเอาไปไปเอาหยืนมือไปเอาหยืนมือเลย เอาอ่ะ กดหายมือเข้าไป
มีรอบแสดงอีกบ่ายโมงสิบห้านะครับ อ่าตัวเล็กเข้าไปหาน้อง
แต่เรากินไปแล้ว
<laughs> โอ้เก่งมาก
วางเลย
เก่งมาก
เขาบอกว่า
<laughs>
เอาเอาไปเนี่ย
อ่าบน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  บนกัน อ่า
คนทำลายใส่ที่ร้านเลย
อย่า <laughs> วันนี้ใส่เสื้อขาวมา <laughs> วันนี้ตอนช่วงเช้าไปงานบุญนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วว่างนะครับ ก็เลยมาหาน้องๆนะครับ กิฟด้านหลังเหรอครับ เป็นกิฟเป็นกิฟ อ่ามันกิฟคอแนมันสามารถติดได้เลยนะครับ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้อะที่ควานเขาไม่อยู่อะ
ไม่ได้ตกมันใช่ไหม
มันไม่ได้ตกมันตกมันเขาจะไว้ที่หนึ่งครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับดาวครับ ลงไลฟ์สด ไว้ให้ดูย้อนหลังบ้างนะครับ ได้ครับผม ฮะ ฮะ โอเคนะครับ อีกสักพักเราก็จะไปเที่ยวหาบาหลานแล้วก็ไปหาแสนหวานนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้ทุกท่านได้รับชมก่อน <laughs> โอเคครับผม ก็ <coughs> ก่อนลงไลฟ์นะครับ ก็คือท่านใดประสงค์อยากจะเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ของน้องๆนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะครับ โดย มีค่าใช้จ่ายเดือนละห้าร้อยบาทนะครับ ทักไปที่เพจได้เลยนะครับ น้องมีนาต้องขออนุญาตทางศูนย์ครับผม โอเค บ๊ายบายนะมีบ๊ายบายแสนรู้บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>